เม็ดถั่วมีความหั่นที่ ความบางฝานอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ถูกแล้ว
One, two, three, let's go!
สวัสดีพวกเจ้าวันนี้ข้าจะพามา เกาะเกร็ด ก็ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ข้าจะทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวแช่ชาววัง คุณป้าสุดจิต ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ นี่ในวันนี้เราก็จะมากินข้าวแช่กัน โอ้เย็นมากเลย ดับร้อน แต่ทำไมเหงื่อฉันยังไหลอยู่ ก็มาเราจะเริ่มกิน ซึ่งเครื่องเคียง เอ่อ เครื่องเคียงก็จะมีประกอบไปด้วย พริกหยวก ยัดไส้หมูสับ เอ่อ หมูฝอย หอมใหญ่ แล้วก็ลูกกะปิ และไชโป๊ผัดไข่ อืม ซึ่งหลักการกินเนี่ยก็ไม่ยากเลย พวกเจ้าก็เพียงแค่ ตักข้าวแช่ก่อน เอาสิ่งนี้จิ้มและอะ กินแยกกัน ห้ามกินรวมกัน เพราะว่าจะทำให้เสียรสชาตินั่นเอง โอเค ข้าจะมา กินแล้วนะ โอ้ วิข้าวเนี่ยมีกลิ่นหอม หอมละมุนตุนตุนอ้อมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ข้าจะลองชิมก่อนละ วับ อืม โอเค <laughs> อืม เย็นชื่นใจ กินอีกเพราะหิว อืม สิ่งนี้ก็คือ ข้ากินหมูไปหมดแล้ว เขาไม่ได้กินพริกหยวก เดี๋ยวกินพริกหยวกกัน เขาไม่ได้กินพริกหยวก เดี๋ยวขอกินพริกหยวกก่อน ไม่งั้นจะไม่ครบ อืม อร่อย แปลกใหม่มาก ต่อไปข้าลองเป็น ลูกกะปิดีกว่า มีความเข้มข้น เหมือนรสชาติเนี่ย มันไปรวมกันกระจุกอยู่เป็นก้อน อร่อย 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 กินอีกดีไหม กินอีกก็ได้ งอมงอมอืม เดี๋ยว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 ขอกินหมูฝอยก่อน อืม อย่าลืมมากินกันนะทุกคน
คอ
ในตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ให้โลหิต พุ่งเข้าสู่โอษ
วัดไผ่ล้อมนะคะซึ่ง
ของเจ้าแม่ที่กระหายเลือด
วัดไผ่ล้อมเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปไหว้พระกัน
แม้จะยังมีชีวิตอยู่
หลังจากไหว้พระเสร็จเนี่ย
เขาก็รู้สึกคล้ายกับความไปแล้ว
เราก็จะไป หาอะไรทานต่อโอ้ค่ะไม่อิ่มสักที
เมื่อได้เห็นกิริยาอาการ
ไปกันเลยดีกว่า
ของหัวหน้าพ่อค้าแล้ว โจรหลายคน แม้จะใจดำอำมหิตเพียงใด
โอ้แดดร้อน และตอนนี้ข้าก็จะมาทำเครื่องปั้นดินเผา ก็ไปดูกันเลยว่าจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปเลย ชิงเดี๋ยวใส่โดเรมอนก่อนโอ้ยโอ้ย ก็ขอบคุณร้าน เอ่อ ร้านสหายดินมากที่ให้ข้ามา ปั้นโอ่งและสร้างความวุ่นวาย ไปดีกว่า <laughs> ในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านขนมไทยแม่ทองเติม ก็จะมีขนมไทยอะไรบ้างนั้น ข้าก็จะไป เลือกแล้วก็มาลองชิมดู ไปกันเลย อันนี้เป็น หนุมานคลุกฝุ่น ใช่ นี่น่ารักจัง ช่วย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  และนี่ก็คือขนมที่ข้าได้ไปเลือกซื้อมา ก็จะมีขนมต้มสามชิ้น แล้วก็ผักกากรอง หนุมานคลุกฝุ่น แล้วก็เสน่ห์จันทร์ แล้วก็หันตรา อ่า มงกุฎเพชร นี่มงกุฎเพชร แล้วก็จ่ามงกุฎ ซึ่งจ่ามงกุฎเนี่ย เรามีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือดาราทอง เหมือนกับได้รับการเปลี่ยนตอนจอมพลสฤษดิ์ เพราะว่าคำว่าจ่ามงกุฎเนี่ยเหมือนแบบเป็นขนมที่แบบไว้กินแค่ในวัง แต่ว่าเปลี่ยนเป็นดาราทองเพื่อที่แบบว่าสามัญชนจะได้รับประทานได้นั่นเอง ข้าลองชิมก่อนนะ เงียบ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  ก่อนดีอันนี้ก่อนดีอันนี้ก่อนดี จ่ามงกุฎ ใช้มือเลยเหรอ เอ้ยจิ้มไม่ได้ใช้มือก็ได้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้กินจริงๆนะ อืม กรุบกรอบ ต่อไปจะเป็นผักกาดกรอง ชิบ นี่ อร่อยด้วย ถั่วๆมีความ นุ่มนม นุ่มละมุน <laughs> นุ่มละมุน ยำยำยำแบบ มีรสหิวน้ำแต่ว่าไม่หวาน อร่อยอร่อย และนี่ก็คือทอดมันหน่อกะลา อ่าซึ่ง หน่อกะลาเนี่ยเป็นพืชพื้นบ้านที่ปลูกเฉพาะบนเกาะเกร็ดซึ่งชาวมอญที่อาศัยอยู่บนเกาะเกร็ดในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมนำมาทำการประกอบอาหารกันซึ่งจะนำมาปอกเปลือกก่อนแล้วก็สามารถมากินแบบว่าสดๆได้เลยหรือว่าจะเอาไปลวกแล้วค่อยกินคู่กับอาหารมื้อหลักก็ได้ซึ่งนิยมนำมาทำเป็นแกงส้มหรือทอดมันหน่อกะลาที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดนั่นเอง โอ้ข้าจะลองชิมแล้ว จ้า จิ้มดีไหมไม่จิ้มแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง เฮ้ยมีความสุขจังอร่อย ข้าก็จะกินอีกชิ้นหนึ่งกินให้หมดจานไปเลย ทุกคนต้องลองมาชิมนะเพราะว่าอร่อยมาก และนี่ก็คือขนมอย่างสุดท้ายที่ข้าจะทำการชิม ช่อม่วง ก็ช่อม่วงเนี่ย มันก็คือม่วงม่วงคืออะไรม่วงคือสีม่วงนี่ ชื่อมันจะเรียกแตกต่างตามสีของมันก็จะเป็นช่อม่วงช่อขาวช่อเขียวเอ๊ะไม่ใช่มันก็คือช่อม่วงอัญชัน ช่อมรกตไม่น่าพูดว่าช่อเขียวเลยลืมช่อมรกตก็คือใบเตยและ ช่อสีขาวก็คือเอิมช่อมะลินั่นเองโอเคข้าจะลองชิมไม่พูดพร่ำทำเพลงข้าจะลองชิมละ ชิมสีม่วงแล้วกันเพราะว่ามีเยอะหน่อยอุ้ยอุ้ยไส้จะหลุด เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม มัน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 ถั่วมันมัน อืมแล้วก็ได้กลิ่นเหมือนเป็นแบบอัญชันเนาะข้านี่ประสาทสัมผัสดีจริงๆแยกเป็นส่วนประกอบได้ด้วย เออมันก็มีแป้งเหนียวเหนียวนุ่มอร่อยงามงามเม็ดถั่วมีความหั่นที่ความบางฝานอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ถูกแล้วและนี่ก็คือ เจดีย์แบบมอญ ซึ่งเจดีย์นี้เนี่ยเป็นทรงระฆังเตี้ย โดยที่ชาวรามัญได้สร้างขึ้นมาคู่กับวัดปากอ่าวในสมัยของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเอง โดยภายในเจดีย์เนี่ยก็ได้มีการบรรจุเอ่อพระธาตุเอาไว้ แล้วก็สร้างขึ้นมาโดยที่ตัวเจดีย์มีอายุราว สามร้อย ปีแล้ว ซึ่งทุกคนเอ่อพวกเจ้าสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงเอียง ใช่ ข้าจะตอบให้ก็ได้ เพราะว่าน้ำกัดเซาะในบริเวณเกาะนั่นเอง เจดีย์ถึงเอียง ครับก็จบกันไปแล้วกับการท่องเที่ยวเกาะเกร็ด พวกเจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าสนุกมากเลย ว้าว ถึงแม้จะเป็นคำพูดเหมือนเดิม แต่ว่าข้ารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เพราะว่าวันนี้ข้าเนี่ยได้ไปทั้งกิน แล้วก็ท่องเที่ยว แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ อย่างการชเวบชเวบชเวบปั้นดิน ปั้นดิน ปั้นดิน นี่ผลงานของข้า ข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะมาท่องเที่ยวที่เกาะเกร็ดบ้างเนาะ เพราะว่าของที่นี่เนี่ยไม่แพงเลย แล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้ได้ลองทำเยอะแยะมาก ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องแม่หญิงจันทร์กะพ้อด้วยนะ แล้วก็มีชุบสำหรับวันนี้ข้าขอลาไปก่อน บายข้าหลังจากที่ข้าได้ทำการชิมแล้ว ข้ารู้สึกต้องต้องทานน้ำเปล่าอย่างเร่งด่วน